จะเราอะสมมตินอนด้วยกันเงี้ยเราไม่ได้จับเราถามเธอเลยอะถ้าเธอไม่รู้สึกอะไรกับเราเนี่ย แล้วคราวเนี้ยเราจับฮานามิเธอไว้อะ เธอจะแบบ
ตบนะ
ไม่สมมุติเธอจะสู้ซ่าสู้ซ่าปะ
ถีบด้วย มึงตายมึงตายแน่
เธอจะสู้ซ่า
จะเอามีดมาเสียบไม่ยั้งเลย
จะตายอันด่อยอะไรล่ะ ฮะจะจับมือเสียบไม่ยั้งเลย
มีด
มิดไม่มีเอามือแล้วกัน
จับมาจับกลับไม่โกงอ่ะ จริง
สั่นไหมเอาเธอจะสั่นไหมล่ะ
หยิกด้วยหยิกมัน
น่าเกลียดเธอพูดอะไรอ่ะหมดสวยหมดเลยที่รักเก็บไว้พูดด้วยกันสองคนนะที่รักจะพูดแบบนี้ไม่ได้ ที่รักที่รักจะพูดอะไรแบบนี้สู่สาธารณชน
ไม่เราก็เซ็นเซอร์แล้วไง
ที่รัก ที่รักเป็นคนเรียบร้อยที่รักไม่ได้ที่รักจะหยิกไม่ได้
เราเซ็นเซอร์แล้วเดี๋ยวเมื่อกี้
เฮ้ยไม่ได้นะที่รัก
เอ้าก็คนไม่ได้ชอบกันแล้วมาจับของคนอื่นน่ะเธอจับมาเราก็จับ <laughs> จับกลับเนี่ย
แล้วจะหยิกทำไมที่ทำไม่ได้ ถ้าหยิกนี่ฉันค่อมเธอเลยละ
เอา ก็ไม่ก็อยู่ดีๆจะมาจับของคนอื่นได้ไงหรอ
เราจะค่อมเรารู้งี้นะเราค่อมเธอจับแขนเธอถึงสองอันปุ๊บแล้วเราก็จับ จุ๊บปากเธอเดี๋ยวจินตนาการเดี๋ยวไปได้แฟนคลับอะไรนะใช่เราจะข่มขืนแฟนเธอแล้วเราก็จะรับผิดชอบเธอเออทำไมเราไม่ทำแบบนี้ตลอดเวลาที่ผ่านมาวะ
เธอข่มขืนเรา เธอข่มขืน <laughs> เธอต้องถามด้วยเขาอยากให้เธอรับผิดชอบไหมเขาอาจจะแบบว่าได้กันก็จบ
<laughs> อุ้ยเธอมันทำไมเป็นคนแบบนั้นนะจิตใจเขาทำด้วยอะไรได้กันแล้วจะจบอ่ะ
เธอจิตใจทำด้วยอะไรขึ้นคอมเขาอะ
มันจะต้องแบบ เอาก็อยากได้ไงก็จิตใจทำด้วยก็คือก็อยากได้ไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ก็สมควรแล้วที่โดนหยิกน่ะ หยิกจะไปได้
โอ๊ยเจ็บ
แค่คิดก็เจ็บ
โอ๊ยเจ็บ เขียวปีมั้ง
เอาให้แบบเดินทางอ่ะ <laughs> มันบวมอ่ะ
เฮ้ยเธอจินตนาการล้ำเลิศอีกแล้วเนี่ย
ภาพชัด
ไม่เอาดิเธอไม่เอาไม่เอา แฟนคลับขำกันไม่ไหวแล้วเนี่ย ทำไมต้องคิด
เอาจริงๆอันนี้พูดจริงถ้าเป็นผู้หญิงข่มขืนผู้หญิงก็จะหยิกให้เขียวเลยให้มันบวมใส่ไม่ได้เกงนงเกงในใส่ไม่ได้เนี่ย แต่ถ้าเป็นผู้